สัดีครับพี่น้องประชาชนนะฮะเดี๋ยวจะสรุปข้อมูลที่มาได้มาจากกรมเจ้าท่านะครับเมื่อกีอ้ได้ประสานน้องอาทิรัต,ตนเศษนะครับลบนตีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็ประสานมาที่รอ,องอธิบดีภูริทัศน์นะฮะก็ประสานให้ผมมาที่ศูนย์ควบคุม เขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะศูนย์ควบคุมปฏิบัติการศูนย์ควบคุมปฏิบัติการโทรทัศน์กล้องอกล้องวงจรปิดนะครับเจ้าท่า,น,า,ทาน,นะครับกล้องวงจรปิดเจ้าท่านะครับโดยมีท่านหัวหน้าชื่อท่านสงศั์นาคโตนะฮะ,ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ในการในการควบคุมระบบะวงจรปิดทั่วหน้าน้ำทั้งกรุงเทพนะครับ นำกล้องทุกตัวมาให้ผมดูตั้งแต่สะพานพระราม8กล้องเทเวศนะครับแล้วก็เดิมทีเนี่ยมีนักข่าวเนี่ยแล้วก็มีตรวจเนี่ยเอากล้องวงจรปิดชี้เฉพาะเจาะจงไปว่ากลุ่ม5คนนั้นมาถ่ายรูปที่ตรงสะพานพระราม8ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีการขยายภาพหรือก็ไม่ได้มีไม่ได้สงสัยอะไร เข้าใจว่าตารวจสพเมืองนนทบ,บุรีหรือชุดพนักง,งานสอบสวนเนี่ยหน้าจาตรงนี้เป็นหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการมาถ่ายรูปที่นะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นนะครับแต่เมื่อ,อ,อมีนักลบโซเชียลพนักง,งานสอบสวนโลกโซเชียลนะช่วยกันสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมก็บอกว่าน้องตอมอเนี่ยถูกโยนตรงน้ท่าน้ําเทเวศนะครับ ท่าน้าเทเวศเราก็ไม่เราก็ไม่เชื่อว่าจริงหรือไม่จริงนะครับเราจึงต้องมาพิสูจน์ที่กรมเจ้าท่าด้วยตัวเองนะครับด้วยตัวเองนะฮะโดยมีผอศูนย์กับเจ้าหน้าที่ทุกคนมานั่งซูมเป็นเวลาด้วยกันเลยนะฮะเวลา21.5405นะครับแล้วซูมขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นตอนตอนแรกก็มองไม่เห็นตอนแรกก็มองไม่เห็นพอตอนหลัง ตอนแรกผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ,ะคิดว่าเป็นภาพตัดต่อนะครับผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่พอหลังจากผมเห็นภาพแล้วเนี่ยจากของกรมเจ้าท่าของจริงเนี่ยจากการซูมซูมกันหลายคนนะเป็นสิบตานะเป็นสิบตานะครับเป็นภาพชายสองคนนะครับเป็นภาพชายสองคนคล้ายๆโยนออกมานะฮะโยนออกมานะครับแล้วเมื่อโยนเสร็จเรือชะลอชะลอไม่พอนะครับ อยู่ประมาณ7-8นาทีถึง10นาทีด้วยกันนะครับผมดูจนจนจนครบลูปเลยอ่ะยีประมาณ20นาทีจนครบลูปปรากฏว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราค่อยไปกลับไปที่ทางสะพานพระราม7ต่อนะครับผมสันนิษฐานไม่ต้องสันนิษฐานนะครับเดี๋ยวทางตำรวจก็มาให้ทดลองอธิบดีหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีเนี่ยไปเป็นพยานนะครับเพราะว่าสำนวนเปลี่ยนครับ สำนวนเปลี่ยนนะครับสำนวนเปลี่ยนแล้วก็เท่าที่เช็คผิวน้ําแล้วนะครับน้องตอมอไม่น่าจะโผล่ขึ้นมานะครับไม่น่าจะโผล่ขึ้นมานะครับเงียบไปเลยนะฮะเงียบไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเงียบไปเลยไม่มีการไหวขึ้นมานะครับถ้าแบบโดดไปเอ็มก็ต้องไหวขึ้นมาแต่อันนี้ไม่มีการไหวขึ้นมาแสดงว่าในระหว่างที่โยนน้องตอมอไปเนี่ยน้องตอมอเนี่ยน่าจะ หมดสตินะฮะมดสติแล้วผมสันนิษฐานว่าน่าจะไปเสียชีวิตบริเวณบริเวณเลนของท่าน้ําเทเวศซึ่งมีความสูงได้ประมาณสักสามถึงห้าเมตรด้วยกันไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้แล้วผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าบาดแผลจากที่ผมได้ภาพถ่ายมานะครับเป็นบาดแผล ที่เกิดจากนะครับที่เปิดแชมเปญที่เปิดชชมแชมเปญครับที่เปิดแชมเปญครับจากที่เปิดแชมเปญนะครับเพราะลักษณะที่เปิดแชมเปญเป็นลักษณะเป็นของมีคมแล้วก็สามารถที่จะเจาะลึกเข้าไปในเนื้อหน้าขาของน้องตอน้องตอนมอได้ได้แน่นอนได้แน่น,นอนนะครับ ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะมีการเสียเลือดบริเวณหน้าขานะครับหน้าขาจํานวนมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะว่ายขึ้นมาได้แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับสลบก่อนจมน้ําใช่ครับถูกต้องครับเมื่อจมน้ําเสร็จปุ๊บก็หายใจขึ้นมาปรากฏว่าอยู่ในน้ําแล้วก็กระเสือกกระสนกระเสือกกระสนไปก็ไม่ไหวก็เรียบร้อยนะครับ นะครับบริเวณบาดแผลของน้องแตงโมขวาขาด้านขวามือนะครับซึ่งผมผมไม่คิดว่าน้องตอมอจะไปเสียชีวิตเพราะใบพัดนะครับแล้วก็เพราะหางเสือนะครับเพราะฉะนั้นสำนวนเปลี่ยนนะครับไม่ใช่คดีประมาทครับไม่ใช่คดีประมาทแน่นอนนะครับ หลักฐานคือบาดแผลนะครับหลักฐานคือลักษณะบาดแผลนะครับผมเอามาเปิดเอามาใส่ในเฟซไม่ได้ไงเดี๋ยวไปลิขสิทธิ์เขาแต่ผมมีภาพอยู่นะครับภาพบาดแผลแล้วเมื่อกี้ไปตรวจสอบภาพวงจรปิดที่เป็นวงจรปิดส่วนราชการกรมเจ้าท่านะครับแล้วขยายขยายดูกันเป็นสิบตานะครับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมขอให้ทั้งห้าคนรับสารภาพได้แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่าเสียเวลาปิดบังนะครับปิดบังไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับปิดบังไม่มีประโยชน์บอกให้หมดเปลือกไปนะครับคดีมันจะได้จบนะครับติดคุกกี่ปีก็ว่ากันไปนะครับใครเกี่ยวข้องก็ซักทอดไปให้หมดนะครับจะใหญ่โตแค่ไหนก็ซักทอดไปให้หมดนะครับ จะมี้ามีภาพของกรมเจ้าท่าเนี่ยกับภาพนักลบโซเชียลประสานกาันเพราะว่านักลบโซเชียลประสานกันเอาไปเป็นพยานได้ไหมมันเป็นพยานได้แต่มันเป็นพยานที่ไม่ใช่เป็นลักษณะพยานที่เป็นทางราชการเพราะ,ะน,นพยานทางราชการคือต้องมีหนังสือขอภาพที่กรมเจ้าท่าที่ท่าเรือเทเวศเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็มีการภาพขยายขยายใหญ่นะครับณเวลา21.5405นะครับก็จะไปเป็นพยานหลักฐานชิ้นใหญ่นะครับ มันอยู่ที่มันอยู่ที่ห้าคนนะ่ะห้าคนมันจะว่ายังไงก็แล้วแต่ห้าคนห้าคนไปซักทอดถึงใครก็ถึงคนนั้นแหละถ้าไม่ซักทอดก็ห้าคนก็โดนไปนะครับมีติดคุกลืมงานเนี้ยนะครับติดคุกลืมนะครับงานนี้เพราะฉะนั้นผมจึงมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับเพราะผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เ,เขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตารอจนตาขอบตาดากันหมดแล้วทั่วประเทศไทยอยากรู้ว่าน้องตอมอตายเพราะเหตุใดน,นะครับเสียชีวิตเพราะเหตุใดน,นะครับภาพจากกรมเจ้าท่าสามารถพิสูจน์ได้ครับแล้วทิศทางการเสียชีวิตกันตามคําให้การเดิมเนี่ยน่าจะไม่ใช่แล้วครับนะฮะไปฉี่ท้ายเรือคงไม่ใช่แล้วครับนะครับฉี่ท้ายเรือนะใครเชื่อก็บ้าแล้วนะครับฉี่ท้ายเรือสักพักก็เดี๋ยวยืนฉี่อีกแล้วงง บ,บาดแผลจะบอกว่าปลาบึกมันกัดเหรอตกลงปลาบึกมันกัดบาดแผลเหรอนะฮะบ,บาดแผลยาวขนาดนั้นอนะ่ะยาวเป็นแนวตรงอ่ะผมไม่ได้ซักทอดใครนะครับแต่ผมมองว่าหลักฐานชิ้นของกรมเจ้าท่านเนี่ยเป็นหลักฐานสําคัญนะครับเป็นหลักฐานทางราชการนะครับแล้วผมก็สันนิษฐานว่า าบาดแผลบริเวณขาของน้องแตงโมนะครับเกิดมาจากนะครับของมีคมคล้ายที่เปิดขวดแชมเปญที่คล้ายที่เปิดขวดแชมเปญน,นะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะโดนปลาโลมาหรือตัวเหี้ยกัดก็ได้นะฮะอาจจะโดนปลาบึกปลาบึกปลาบึกอยู่ในแม่น้าเจ้าพระยากัดก็ได้อะถ้าตํารวจจะสรุปแบบนั้น ใครเชื่อก็ใครเชื่อก็เอาวะแล้วแต่พวกเราแล้วกันนะครับผมก็ทําเต็มที่นะนะครับ ขยายออกกฎหมายหรอกนะครับมันไม่มีขยายออกกฎหมายนะฮะถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดนะฮะถึงไหนก็ถึงนั่นนะครับ <that. S 1> ถึงไหนก็ถึงนั่นนะครับแต่ผมว่าหลักฐานจากกรมเจ้าท่าจะสามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างด้วยกันนะครับได้หลายอย่างด้วยกันหลักฐานจากกรมเจ้าท่านะครับหลักฐานจากนักลบโซเชียลนะครับแล้วก็ผมก็บอกแล้วไงว่า ผมก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่นะครับถ้าไม่ใช่ก็หาหักหาหลักฐานมาหักล้างอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับผมบอกว่าเป็นข้อสันนิษฐานว่าบริเวณขาที่เกิดแผลลึกถึงกระดูกเนี่ยเกิดมาจากที่เปิดขวดแชมเปญนะครับอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับแต่เอาเป็นว่าผมไม่ค่อยมัวแล้วกันนะฮะผมไม่ค่อยมั่ว เรือพวกนี้ก็ประมาณ5กิโลเมตรนะครับจุดที่ตกกับจุดที่เจอศพห่างกันประมาณ5กิโลเมตรถ้าเทียบได้กับกระแสน้ำกระแสน้ำขึ้นนะครับก็เ,เป็นไปได้อยู่ เป็นไปได้อยู่นะฮะเพราะว่าบางทีมันก็ลอยไป10กิโลเมตร5กิโลเมตร3กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ5 6กิโลเมตรนะฮะจากจากอ่ก่อนสะพานก่อนถึงสะพานพระรามประมาณ400เมตรนะครับย้อนไปย้อนไปก็นูนะ่นกัสะพานสะพานสังฮีสะพานพระราม5สะพานพระราม6สะพานพระราม7นะครับก็ก็ก็พอไปได้อยู่นะครับ เห็นแบบเนี mm ้ยเราเห็นแบบนี้เราจะไปตอบยังไงอ่ะก็เห็นแบบเนี้ยโอเคตาฝาดก็ได้อะพี่ตาฝาดก็ได้อะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอตาฝาดอะตาฝาดตาฝาดถ้าไม่เชื่อพี่ก็อ่ะพี่ตาฝาดก็ได้อะตาฝาดก็ได้ พี่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะนักคณิตศาสตร์ปกติทาอะไรไม่มั่วนะครับปกติทาอะไรไม่มั่วนอกจากแก้งมั่วเองก็ก็ได้ข้อมูลอะไรมาก็มาบอกพี่น้องประชาชนนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเปิดปิดบังอะไรนะครับข้อมูลก็ไปเอาได้จากกรมเจ้าท่านะครับจากกรมเจ้าท่านะครับศูนย์เทคโนนะฮะ ที่ควบคุมระบบวงจรปิดทั้งแม่น้ำเจ้าพยานะครับแผลยาวประมาณ35เซนนะครับลึกถึงกระดูกนะครับก็ในภาพในภาพมันในภาพมันขายโยนแล้วกัน ในภาพมันคล้ายโยนแล้วกันนะครับจะใช่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งนะก็ไม่รู้ว่าตํารวจเขาทาสำนวนสำนวนแบบไหนเนี่ยแต่ถ้าพี่เป็นหัวหน้าพนักง,งานสอบสวนพี่สรุปพี่สรุปคดีได้ตั้งแต่สามวันแรกแล้วจับหมดแล้วไม่มีเหลือแล้วนะครับจับหมดแล้วนะครับไม่มีเหลือแล้วครับ